สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์วันนี้ชินจังจะพามา Made in Sure ก่อนเข้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปกันเลยค่ะ ถ้าเราเดินมาประตูจุดที่1นะคะ สามารถเดินไปที่รถไฟฟ้าทางไกล และรถไฟฟ้าสายสีแดงได้เลยค่ะ ถ้าใครงงนะคะ ที่นี่นะคะมีแผนที่บอกสถานที่ที่เราต้องการไปได้อย่างละเอียดเข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าเข้ามาประตูที่ 2 และ 3 นะคะ จะเจอกับจุดจำหน่ายตั๋วรถไฟทางไกลทั้งสายเหนือ สายตะวันออกเฉียงเหนือ สายใต้ โอ้โห มีช่องจำหน่ายตั๋วเยอะมากเลยค่ะ คุณผู้ชม ส่วนถ้าเราเดินมาจากประตูที่ 4 นะคะ เราจะเดินมาเจอกับฝั่งซ้ายเราจะเป็นศูนย์อาหาร ที่นี่นะคะของกินเยอะมาก อร่อยมากด้วยนะคะ หนูแอบไปกินมาแล้วเด็ดจริงๆ ส่วนด้านหลังของเรานะคะจะเป็นชานชาลาทั้งขาเข้าและขาออก ชานชาลาขาออกนะคะ จะมีชานชาลาที่ 1 และ 2 จะเป็นรถไฟทางไกล สายเหนือและสายตะวันออกเฉียงเหนือ และก็มีชานชาลาที่ 7 และ 8 จะเป็นรถไฟทางไกลสายใต้นั่นเองค่ะ ส่วนขาเข้านะคะจะมีชานชาลาที่ 5 และ 6 เป็นรถไฟทางไกล สายเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือ และก็มีชานชาลาที่ 11 และ 12 เป็นรถไฟทางไกลสายใต้ค่ะ พอเราได้ตั๋วรถไฟปุ๊บสิ่งแรกที่ต้องดูก่อนเลยนั่นก็คือเลขชานชาลาที่เราได้นะคะ เราก็เดินมาตามชานชาลาที่เราได้เลย เราควรมานั่งก่อน 20 นาทีนะ เมื่อรถไฟมาแล้วเจ้าหน้าที่จะเรียกให้เราขึ้นชานชาลาค่ะ ถ้าให้ชัวร์จริง ๆนะคะ มาที่ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะ จะมีพี่เจ้าหน้าที่ standby รอทุกจุดเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวพี่เขานะคะ ใจดีมากๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ